ชื่อจริงชื่อว่าพัทาลาวันสับเลยค่ะจบกจากโรงเรียนมัธยมสายพิ์มหาเทียไรนนรีส่วนค่ะอติคณะอะไรคะสอบสต,ออสติคณะฐา,า่าารูึกหอบ,บ,ปไปไหบตปาวใจมากเยค่ะตื่นปต้นต้องทอะไรม่น,น,นีอ่บขอะไรถึงเรื่องรจอเห็นว่าเขา เทคโนโลยีเยอะอาจารย์บ้าน,นครสามารถเราจเรียนวันนี้ได้อะไรบ้างการเตรียมตัวกับการสอบสัมภาษณ์ค่ะการเทนบ้านต่างๆค่ะที่จะต้องใช้ในการสอบล้วอยากฝากอะไรถึงคนที่สนใจจะมาเรียนีน้บ้างคะมาเรียนเลยค่ะมันคุ้มมากๆใจจริงติดจริงต้้ง S S T